พวกเราเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้คำว่ากำลังจะนะฟังดีๆนะกำลังจะไม่ใช่จะเฉยๆนะกำลังจะในภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งเขาใช้คำว่าอะไรกันอ่ะใครไม่รู้นะครับผมดูคลิปวิดีโอนี้ต่อเลย สวัสดีนะครับผมผู้เรียนภาษาอังกฤษทุกๆคนอยู่กับผม M กับซีรีส์นี้ถามตอบปัญหาคาใจภาษาอังกฤษเนาะก็พอดีนะครับผมมีน้องๆหลายคนเรียนภาษาอังกฤษแล้วถามสงสัยเฮ้ยพี่คำว่า willing ในภาษาอังกฤษมันแปลว่ากำลังจะหรือเปล่าอ่ะก่อนเราจะเข้าประเด็นนะครับผมสำหรับคำว่ากำลังจะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรผมขอทำลายความคิดของผู้เรียนภาษาอังกฤษหลายคนนะว่าไอ้คำไหนก็ตามในภาษาอังกฤษถ้าเติม ing แล้วมันจะแปลว่ากำลังทุกอันเลยอย่างเช่นตรงเนี้ยในกรณีเนี้ยหลายคนเข้าใจผิดว่า will มันแปลว่าจะใช่ไหมแน่นอนเติม ing ก็ต้องแปลว่ากำลังจะซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับผม <laughs> ไม่ใช่อย่าใช้มั่วล่ะฝรั่งงงนะ อ่ะหลายคนจะสงสัยเฮ้ยถ้า willing มันไม่แปลว่ากำลังจะแล้วมันจะแปลว่าอะไรหรือว่ามันไม่ใช่คำศัพท์ในภาษาอังกฤษเลย ใจเย็นๆนะผมใจเย็นๆมันยังเป็นคำศัพท์ในภาษาอังกฤษอยู่ซึ่งฝรั่งเขาก็ใช้คำนี้เหมือนกันแต่ฝรั่งเขาไม่ได้ใช้ในการที่จะบอกว่ากำลังจะนะไอ้คำว่า willing เนี่ยมันแปลว่าตั้งใจครับผมอย่างเช่นเราจะบอกว่าตั้งใจช่วยใครสักคนทำอะไรสักอย่าง อ่ะภาษาอังกฤษเขาพูดว่า I am willing to help you อย่างนี้เป็นต้น ประโยคนี้มันไม่ได้แปลว่าผมกำลังจะช่วยนะมันแปลว่าผมตั้งใจช่วยคุณอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมเนาะ <laughs> เสร็จแล้วเอาแล้วไอ้คำว่ากำลังจะในภาษาอังกฤษฝรั่งเขาไม่มีเลยไงเขาไม่มีพูดหรือยังไง มีครับผมมีใจเย็นนะใจเย็น <laughs> ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปมีฝรั่งเขามีเพียงแต่ฝรั่งเขาไม่ได้ใช้คำว่า willing เท่านั้นเองอ่ะแต่แล้วฝรั่งเขาใช้ประโยคยังไงใช้คำยังไงในคลิปวิดีโอนี้ผมมีมาเสนอ2 อันด้วยกันนะครับผมอันแรกก็คือ going to พูดอย่างนี้ปุ๊บหลายคนจะอ๋ออ๋อคำนี้นี่เองแต่ใช้กันเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> อ่ะ going to เนี่ยมันแปลว่ากำลังจะยังไงอย่างเช่นอย่างนี้เลยต้องมีตัวอย่างถ้าไม่มีตัวอย่างเนี่ยมันเข้าใจยากอย่างเช่นผมจะบอกว่าผมกำลังจะทำการบ้านเนาะผมจะบอกว่าผมกำลังจะทำการบ้านเนี่ยในภาษาอังกฤษผมก็พูดไปได้เลยว่า I am going to do homework I am going to do homework หรือหลายคนอาจจะ กระแดะฝรั่งหน่อย <laughs> พูดรวบคำไปเลยเป็น I'm gonna do homework ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ รากเหง้ามันก็มาจาก I am going to do my homework นั่นแหละครับผม แต่แล้วมันก็ยังมีอีกอันนึง อันนี้ถือว่าแถมให้เนาะ อีกคำหนึ่งเราสามารถใช้คำว่า about to ได้ครับผม อ่ะ about to เนี่ยมันแปลว่ากำลังจะยังไง เอาไปแทนที่คำว่า going to เลยครับผม อย่างเช่นประโยคเมื่อกี้ผมพูดว่าผมกำลังจะทำการบ้านเนาะ ผมก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษโดยใช้คำว่า about to ได้อย่างนี้นะครับผม I am about to do my homework โอ้พูดผิด <laughs> I am about to do homework อย่างนี้เป็นต้นเนาะ มันแปลเหมือนกันเลย แค่มันเปลี่ยนคำแค่นั้นเอง โอเคเนาะ หวังว่าคลิปวิดีโอชุดนี้จะพอตอบคำถามคาใจสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่รู้ว่าคำว่ากำลังจะในภาษาไทยเนี่ย ฝรั่งเขาใช้คำไหนหรือเขาพูดอะไรกันยังไงเนาะ และอย่าลืมนะครับผม อย่าลืม อันนี้ย้ำเลยว่าอย่าลืม <laughs> กดไลค์กดแชร์ผมด้วย และ Subscribe ด้วยยิ่งดีเลย และที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมที่จะแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ หรือผู้เรียนภาษาอังกฤษท่านอื่นด้วยนะครับผม ไม่แน่นะคำถามคาใจที่คุณกำลังงงงวยอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นคำถามคาใจสำหรับผู้เรียนภาษาอังกฤษท่านอื่นอีกหลายๆคนก็เป็นได้นะครับผม โอเคเนาะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผม
และสำหรับคนที่กำลังดูอยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามหรือปุ่ม Subscribe ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย